สวัสดีครับ ผมเป็นผู้โชคดีที่รับเครื่องบินจากเพจ TawanReview นะครับ ขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆที่ให้ร่วมสนุกนะครับ รู้สึกประทับใจและดีใจมากครับที่ได้รับเครื่องบิน เครื่องบินสวยมากครับ แถมใจดี ส่ง control horn กับลวดคันชักให้ ดีใจมากครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ให้ร่วมสนุกนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีกิจกรรมจะร่วมสนุกอีกครับ ขอบคุณนะครับ